มุนไปบุดบุดก่อน
อ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะนี้โอ้ดูพลายสอนเขาหอบอะไรไหน อู้คุณได้อะไรเต็มไม้เต็มมือเลย งาดำบ่
เว้นครับ เว้น
แหวน
เว้น
เออ
งา
<laughs>
แล้วก็ตัวใส่งานะครับ
แหวนแบบไหน
ตัวรัดงา
นี่ดูนะคะ
เวลาช้างนอนนะครับ จะทำให้งาเสียหายหรือสึกหรอได้ครับ
จะ อืมจะไม่ทำให้งาเสียหายรู้สึกหรอเรามาดูงาพี่ขวัญนะคะ ดูสไตล์งาพี่ขวัญนี่
นี่ครับใช้จะใส่ยากนะครับ ใส่ยาก
ใส่ยากมากนี่ เพราะว่าข้างหนึ่งต่ำดูค่ะ ข้างหนึ่งสูง
ไม่รู้จะสูงต่ำยังไงไม่โอ
เออไม่รู้จะสูง้ต่ำยังไง
จะเป็นเหมือนของโอเล่เลยครับนี่
นะ เออเออเออ มันจะสูงไปเรื่อยๆไหมเจ้า
สูงไปเรื่อยมันจะงอนอย่างนี้เลยอันนี้มันจะลงไปนี่
เนาะ เราต้องทำยังไงวิธีเราจะดัดได้ไหม
แล้วก็ปล่อยให้ยาวๆไปเลยครับ
ดัดไม่ได้ใช่ไหม
ดัดไม่ได้หมดสิทธิ์แล้ว
อ๋อ เรามาดูพี่ขวัญเราเนี่ย งาพี่ขวัญนี่ยาว เมตรเท่าไหร่
เป็นยี่สิบเก้าครับ
เมตรยี่สิบเก้าเซนนะคะ สองข้างเลยใช่ไหมหรือว่าข้างเดียว
ข้าง ตอนนั้นเราวัดข้างซ้ายหรือข้างขวา ข้างขวาหรือข้างซ้าย
เรามาดูวิธีนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามช่องช้างเนาะ
ครับ
เราใส่ อ่าเนี่ยค่ะ สีดำๆเนี่ยค่ะยางสีดำๆนี้เพื่ออะไร
เพื่อที่เราจะไม่ให้งาของเราสึกหรอได้นะครับ
เอ่อไม่ให้งาสึกหรอเห็นไหมดูข้างๆนี้นะคะนี่นี่ เนี่ยเห็นไหมมันเปเปแบบนี้นี่ เปเปนี่ภาษาอะไร ภาษา
ภาษาลาวครับ
ภาษาลาวนี่มันเปเปมันมันจะเนี่ยมันไม่กลมนะนี่มันจะเปเพราะว่า
ภาษาอีสาน
มันถูกับดินใช่ไหม
นี่นี่อยู่ข้างล่าง
เนี่ย
ข้างล่าง
นี่ค่ะเพราะว่าเขาเสียดสี กับดินนะคะนอนทุกวันแทงดินทุกวัน
ไอ้จานวันที่ยี่สิบสี่ไอ้ เทศ ยี่สิบสี่ไปให้งานกับจานออเดอร์ ยี่สิบสี่ที่ฮอดนี่แหละ นี่อยู่แถวโน่นโน่นสูงนี่
อืมอ่ะนี่ค่ะ พองาเปเปนั้นเราก็จะเอา งานี้นะคะสวมเข้าไป โอ้งา ยางนะคะนี่ดำๆนี้คือ
ยางในรถยางนอกรถนะครับ
เราใช้อะไร ยางนอกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
เคยเคยลองใช้ยางอื่นหลายอย่างแล้วนะครับ
มันไม่เหมาะใช่ไหม <coughs> บางคนใส่
ไม่อยู่
สายยางใช่ไหม สายยางน้ำนั่นอะ
ครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ใช่ไหมมันไม่มาตรฐานเหมือนกับยางนอกรถ การใส่นะคะใส่เข้าไปเราจะตัด อ่ายางแล้วก็ผ่าใช่ไหม
เอาเอาเอาลวดข้างในออก
โอ้เอาลวดเอาลวดข้างในออกใช้แต่ยาง
ครับมัน มันไม่ใช่วันจะง่ายๆนะครับ
แล้วก็หาห่วงแบบนี้นะคะนี่
เพราะห่วงใหญ่
ห่วงใหญ่ห่วงใยงา ผมหามุมกล้องไม่ได้เลยนี่ไอ้สน นู่นค่ะแล้วก็หมุนนะคะใส่ห่วงลงไปหมุนให้แน่นหนา
นี่ก็เรียกว่าใบขับขี่นะ
อี
พวงมาลัยฮะ
ลงอะไร หมุนให้แน่นหนานะคะนี่ช้างเขาจะได้ไม่เล่น
นะฮะ ไม่หลุดเล่นได้แต่ไม่หลุด
ไม่หลุดอืมเล่นได้แต่ไม่หลุดถึงจะหลุดก็หลุดสักหนึ่งอันก็ยังเหลือ
เนื้อสอง
สองนะคะ
ของนี้เล่นเล่นเล่นแรงกว่าครับต้องใส่สาม
อืม นี่ก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังช่วยได้เนาะ
ครับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ่าเอาละ นี่แล้วก็ พี่ขวัญของเราจะใส่ช่วงไหนอีกนะคะ
ดูดูแต่ตัวนี้มันจะไม่เปลกมันไม่เหมือนเพื่อนเนาะ
นี่ค่ะมันจะไม่เหมือนเพื่อน เชือกอื่นจะไม่มีครับพี่แซมนี่ไม่มีนะแบบนี้นี่ นี่รุ่นนี้ไหนมาดูใกล้ๆรุ่นนี้เขาจะทำมาเพื่อแบบไหน
เพื่อดัดดัดดัด
นี่ออกออกแบบโดยพลายสอนนะคะ
ดัดงานะฮะนี่
คนดัดงา ดูวิธี
เพราะว่าเวลานอนเนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม
นี่ค่ะนี่
มันจะไขว้มาถึงนี่นะครับนี่เห็นไหมนี่นี่มาดูดูรอยแผล
อืม ไหน
เห็นไหมนี่ เวลาเขานอนมันจะมันจะพ้นมาถึงนี่เลย
มันจะพ้นไปถึงนู้น
ครับ
อืม ตอนเล็กก็เลยคิดออกแบบ
ครับแน่ เราครับนี่
ออกแบบออกแบบนะคะเอาไหนออกแบบยังไง เรามาดูนะคะ โอ้หอดยายลาหูหอดตลอกเพลงเพลงพระเพลงตึก
ฮะ
ยายลาหูหอดลองเพลง
ธรรมดาครับ ครับจะใส่อย่างนี้นะครับ
อ่ะใส่
นี่คือไว้เวลา
แล้วก็เสริมปลาย
เพราะว่าเราไม่อยากให้เรามันงานพ้นไปนะครับ
โอ้ยมึงนุ่มดูสิ เราไม่อยากให้อะไรนี่ใส่เพื่อป้องกันอะไร
ไม่ให้งานพ้นไปครับ
ไม่ให้งามันพ้นกันไป คือให้งาเขาชนกันไปแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ เอาก่อนครับ
นี่ โอ้เดี๋ยว เจอพี่ไอ้อันนี้ อ่ะจะให้ใส่ก่อนนะคะ
นี่ครับ นี่
อืม
ดูครับดู
อ๋อนี่นี่ ใส่ไปแล้วงาเขาก็จะชนกันไปแบบนี้เขาจะไม่ได้แบบอะไรนะเรียกอะไรนะ
ไม่พ้นกันนะ
ไม่พ้นกันจะไม่ไม่เกยกัน
นี่ฮะ ครับอันนี้มันก็จะดันไว้
นี่
ไม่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 ถือว่าเจ็บนะครับเพราะว่างานในยืดหยุ่นได้
อืม อืมปลายมันเนาะ
ใช่ครับ
นี่เขาก็จะดันกันไปแบบนี้ทีนี้เขาก็จะไม่ได้กายกันมาแบบ
ยังไม่ไขว้กันง่ายนะครับ
แบบ ไม่ไขว้กันไม่ไขว้กันเขาก็จะชนกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็จะยืดออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เหมือนกับ อ่าพลายป๋องแล้วก็
ดัดฟัน
พลายทองเงินเนาะ
ใช่ทองคำแล้วก็
อืมงาเขาก็จะเหมือนชนกันไปเรื่อยๆนะคะนี่ เป็นวิธีการของพลายสนนะคะคิดประดิษฐ์ อ่าตัวใส่ปลายงาของพี่ขวัญนะคะ อืมใส่แบบมาตรฐานแน่นหนานะคะ ในซุ้มของเราก็มีเชือกเดียวนะที่ใส่ปลายแบบนี้
นี่ นะครับดูมาดูตรงนี้ครับจะไม่พ้นกันแล้ว
นี่ เนี่ยจะไม่พ้นกันนะคะนี่เห็นไหม
เห็นไหม
ก็จะดันกันไปเรื่อยๆ
คือคือเขาก็จะไม่ไขว้กันมาแบบเหมือนเหมือนทองคำ
เออเขาจะไม่ค่อยเหมือนของพ่อมหาทองคำก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ของใครอีกของโอเล่
ของโอเล่
ของโอเล่ก็จะไปแบบไหน
ไปแบบนี้เหมือนกัน
เออแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ของพี่ขวัญก็จะพยายามให้เขาชนกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ไม่ก็คือถ้าได้สัก เม็ดกว่าๆหรือว่าเม็ดห้าสิบมันมันมามาถึงนี่นะ
เออ
มันก็ยังดูดีนะ
ทีนี้ทีนี้ด้านข้างมันก็จะ
โกงออก
โกงออกนะคะ นี่ ด้านข้างก็จะโกงออก
พอโกงออกแล้วก็คือมันมันจะดูไม่แคบนะครับ
อืม
ถ้าถ้าเราปล่อยไปเลยเวลานอนเขาจะ
ถ้าเราปล่อยให้เขา อะไรนะ
พ้นไปเนี่ยมันจะมันจะ
พ้นไปก็จะแคบไปเรื่อยๆแคบไปเรื่อยแคบไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออ
นะครับมันก็เวลานอนก็จะแคบมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้เราก็ดันมันไว้อย่างนี้ครับมันก็อันนี้ก็ออกอย่างนี้
อ่ะแล้วมันก็เริ่มโกงออก
อันนี้ก็ไปอย่างนี้
อืมนี่คือ
มันก็จะดูดีนะฮะดูสวย
ใช่ค่ะเป็นวิธีการที่เราต้อง อ่า
เสริมโล
เสริมไว้นะคะป้องกันไว้เราไปดูของพี่แซมนะพี่แซมนี่ จะไม่มีค่ะนี่
แค่มันคือว่างาทางแล้วนะครับ
พี่แซมคืองาเขาแบบ กว้างอยู่แล้วเนาะทางอยู่แล้วนะ
ห่างแล้ว ก็ก็สังเกตดูพ่อใหญ่ธงชัยนะครับพ่อใหญ่ธงชัยนี่ก็คือ จะให้เขาพ่อใหญ่ธงชัยนี่คือจะสวยแล้ว
ไหน ปะเราไปดูไปดูงาพ่อใหญ่ธงชัยนี่แบบนี้คือสวยมาก
สวยอันนี้
หายากนะ
อยากอยากให้ทำแบบนี้อยากเป็นแบบนี้
หาหาตัวจับยากอยากอยากให้งานพี่ขวัญนี่เป็นแบบนี้เนาะนี่
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องไปดัดอะไรเลย ไม่ต้องป้องกันอะไรเลยเพราะว่างา งาเขาออกมาสวย
สวยแล้ว
แต่ว่าความ ความยาวของเขาจะช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นช้างที่มีอายุแล้วนะคะ
ใช่ครับ
นี่อย่างพ่อใหญ่เราก็คือ
เห็นไหมชนเลยใช่ไหม
ใส่เหมือนกันนะคะ นี่ของพ่อใหญ่ดูโชว์โอ้โหดูยกงาโชว์ด้วยนะคะ
โชว์สเต็ป
<laughs> ยกงาโชว์ถ้าได้งาแบบพ่อใหญ่นี่ถือ ถือว่าสวยจะเรียกว่างาอุ้มบาทนะคะนี่พี่ขวัญนี่เรียกอุ้มบาทได้ไหม
ยังครับยัง
ยังใช่ไหม
เพราะว่ามันจะไพ่แบบนี้มันไม่ไม่อุ้มบาตร
มันไม่อุ้มเนาะแต่ถ้า
อุ้มบาตรอุ้มบาตรคืองาต้องชนกัน
ของพ่อใหญ่นี่คือต้องอุ้มบาทจริงๆของแท้แน่นอนอืมพระอุ้มบาทไปแบบนั้นใช่ไหม อืม นี่เป็นวิธีที่เราต้องใส่นะคะอย่างพ่อใหญ่ขนาดมีอายุแล้วเราก็ต้องใส่เหมือนกันนะคะ นี่กัน กันกันงาเสียดสีกับดินนะคะเวลาเขานอนหรือเวลาเขา อ่าแทงดินนะคะ ก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้คือ ยังไม่ใส่นะคะนี่
ยังไม่ดัดครับยังไม่ดัด
รุ่นนี้รุ่นนี้ยังไม่ใส่นะคะใส่ใส่ไม่อยู่ แล้วก็ เขายังต้องได้เล่นอะไรอีกมากมายเนาะ
ยังแต่งหลายครั้งอยู่ครับ
<laughs> ยังแต่งอีกหลายครั้งเนี่ยอย่างบุญส่งก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะคะ บางคนเขาใส่ยังในรุ่นบุญส่ง
ใส่แล้วครับบางเชือกก็ใส่แล้ว
อ๋อ บุญส่งนี่ไม่เน้นใส่
ไม่เน้นใส่ครับ
อืม ในซุ้มของเราก็จะมีใส่สามเชือกนะคะ มีพ่อใหญ่ธงชัย พี่ขวัญ พี่แซมนะคะ ส่วนสองหนุ่มน้อยนี่ยังไม่ใส่นะคะ นี่ หนุ่มน้อยนี่ก็จะได้เวลาไปออกเดินอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นควานคู่ใจ กับบาวานะคะ นุ่น พอตกแล้ววะ เอาเก็บเก็บ
เก็บสูงมา โอ้ยเก็บมาเอิน
ห้าม
เก็บเอินเก็บสูงมาเก็บมาเอินเอินสูงมาเอินเอิน
เอาเก็บเก็บเก็บ
ละเก็บมาเก็บมา
เอาเก็บได้ไหมเอาเอา
สูงมาเอิน เอ๊ะเก็บมา เก็บดิ
นะ
เก็บมา
ลุ้นว่าลุ้นว่าวาวาจะเก็บตะขอได้ไหมเอาเอา
เอินเก็บสูงมา สูงมาเออเออเออ เอ๊ะเก็บมา สูง
เออโอ้ย กว่าจะเก็บได้นะครับ อืม
พ่อเขา
หอกเขาไปน้ำ
จะเขาด้วย
ช่วงนี้เขาออกเดินบ่อยนะคะช่วงนี้ อืม
เหยงนี่ทำไว้สำหรับบุญวาวาเลยนะครับ
โอ้โหวาวานี่งางายาวเหมือนกัน กี่ปีถึงจะใส่แบบนั้นได้
สิบปีขึ้นไปครับ
รุ่นสิบปีใช่ไหมถึงจะใส่อะไรนะ
บอกงา
ป้องกันปอกงา วาวาว่าสิบปีนะ ถึงจะได้ใส่เหมือนรุ่นใหญ่นะคะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ตอนนี้จะเดินไปทางไหนครับพ่อควาน
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
มีคนขับรถให้พ่อมเลย
<laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
ใส่ใหญ่เลยคือการใหญ่เลย
เออ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลูกค้างนะ
หางอย่างสี่ตลอดเลย